การเฝ้ารออย่างทรมาน วันรุ่งขึ้น ตอนที่เมืองถูกย้อมเป็นสีแสด ฉันรอคุณคีธอยู่ในที่ที่ได้สัญญากันไว้ คุณคีธยังไม่มาอีกหรอ ฉันนึกถึงคุณคีธพลางจ้องมองตำแหน่งที่ถูกจุมพิตเมื่อวานนี้
明日は夕方からゆっくり時間が取れる。
เย็นวันพรุ่งนี้ฉันพอจะปลีกเวลามาได้อยู่
今日みたいには逃げられないから覚悟しておけ。
จะไม่ยอมให้หนีแบบวันนี้แน่ เตรียมใจเอาไว้ซะ คุณคีธโมโหมากแน่เลย ต้องคุยกันให้รู้เรื่องให้ได้ ฉันเฝ้ารออย่างร้อนใจ แต่นี่ก็เลยเวลานัดมามากแล้ว สายลมหนาวเย็นพัดผ่าน ใบไม้แห้งที่ร่วงอยู่บนพื้นถูกพัดลอยขึ้นในอากาศ หนาวจัง ร่างของฉันสั่นสะท้าน ทันใดนั้นดวงตาก็หันไปสบกับชายคนหนึ่งที่นั่งอยู่บนม้านั่งห่างออกไปไม่ไกล เฮ้ย ชายที่ดูแล้วน่าจะมีความรู้สึกเดียวกันกับฉัน ถือช่อดอกไม้อยู่ในมือ สงสัยคงไม่มาแล้วล่ะ ชายคนนั้นเดินเข้ามาใกล้พร้อมกับรอยยิ้มแห้งๆ นั่นน่ะสิคะ คุณก็รอบางคนอยู่เหมือนกันเหรอคะ อืม วันนี้เป็นวันเกิดเขาน่ะ แล้วนี่ก็ใกล้ถึงวันแห่งความรักแล้ว ก็เลยเตรียมช่อดอกไม้มา วิเศษจังนะคะ แต่ชายคนนั้นก็ก้มหน้าก้มตาด้วยความรู้สึกกระอักกระอ่วนใจ วันนี้ฉันตั้งใจจะมาขอเขาแต่งงาน แล้วก็หวังเอาไว้เยอะ สงสัยจะหมดรักฉันซะแล้วละมั้ง อะไรกัน โอกาสจะบอกก็มีตั้งหลายครั้ง แต่มันก็เขินจนพูดอะไรไม่ออก สงสัยจะโกรธฉันแล้วละมั้ง ชายคนนั้นกล่าวต่อไปเหมือนเป็นการระบาย เข้าใจนะว่ามาคุยเรื่องแบบนี้กับผู้หญิงที่เพิ่งเจอกันแบบนี้มันคงพิลึกน่าดู แต่มันกังวลจนไม่รู้จะทำยังไงดีน่ะ ฉันพอจะเข้าใจความรู้สึกที่คล้ายคลึงกันนี้ จึงหันไปยิ้มให้ชายคนนั้น จะต้องไม่เป็นไรแน่ค่ะ นี่คนรักขอแต่งงานเลยนะคะ แถมยังเตรียมช่อดอกไม้แสนวิเศษมาด้วย อย่างนั้นเหรอ พยายามเข้านะคะ ความรู้สึกของคุณจะต้องส่งไปถึงแน่ ขอบใจมากสำหรับกำลังใจนะ เธอก็จะอยู่กับแฟนในวันแห่งความรักเหมือนกันใช่ไหม คือว่าฉัน เมื่อถูกถาม ฉันก็อ้ำอึ้งที่จะตอบ ก็อยากอยู่หรอก แต่ว่า ในตอนนั้นเอง พีชี่ คุณคีธตรงมาหาฉันพร้อมหอบหายใจ คุณคีธ เมื่อเห็นดังนั้น ชายคนนั้นจึงยิ้มออกมาด้วยความยินดี ยินดีด้วยนะ ชายคนนั้นกล่าวขึ้นเบาๆ แล้วเดินกลับไปอย่างม้านั่ง คุณคีธมองชายคนนั้นครู่หนึ่ง แล้วหันกลับมาหาฉัน สีหน้ายังคงบูดบึ้งเหมือนกับตอนที่แยกกันไปเมื่อวาน คือว่า
待たせて悪かった。
ขอโทษที่มาช้านะ
行くぞ。
ไปกันเถอะ คุณคีธจับมือของฉัน แล้วออกเดินโดยไม่รออะไรทั้งนั้น เอ๊ะ แต่ร้านอาหารอยู่ทางนั้น คุณคีธยังเดินต่อไปโดยไม่พูดไม่จา คงจะยังโกรธเราอยู่สินะ ท่ามกลางบรรยากาศอึมครึมไม่รู้จะเริ่มบทสนทนายังไงดีนั้น ฉันแหงนมองใบหน้าของคุณคีธ ลองเรียกเขาอีกทีกับไม่พูดอะไร ฉันเดินตามคุณคีธไปเงียบๆ โดยไม่พูดอะไร คุณคีธเดินต่อไปเงียบๆ ไม่หันหน้ามามองฉันเลย ทำยังไงดีล่ะ ทุกครั้งที่เดินสวนกับคู่รักที่ดูมีความสุข หัวใจของฉันก็จะทรมานขึ้นมา ดวงอาทิตย์ที่กำลังจะลับขอบฟ้า ส่องแสงมายังพวกเราอย่างเหงาหงอย